บุตรไปเร็วอะไรเลยแล้ว
เอออันแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออทุกคนมาแต่บ้านเลยกันป้าอยู่เยอะนี่อืม
เอออันแหละ ถึงกับคะแนนคะแนนเองเองก็มาตามามาน้ำตา
ไหนรบเร็วไหนพูดไหนไหนมา
โซ่ไม่รู้จักว่านายไหนก็ใส่หนอกหลังแบบ
ลบเร็วจริงไหมหรอได้เลยเลยเดี๋ยวดิ
แล้วทำไมเธอไม่กล้ามา
คนดีไหนรบไหม
ลบแล้วมาตา เรากลัวกันเรา
ไม่จบไปแล้วเบื่อเลยเลยหรอผม
เออกันนั่นแหละคือไม่คือเข้าใจไหมคือถ้าถ้าถ้าเธอมาก็คือเนี่ยไปเดี๋ยวเก้รถไปที่โรงพักคือจบไหม
ป้าไม่ได้แล้วอยู่นี่ อ่าไม่ปล่อยแต่มันจุ้ยหมาได้ไม่ปล่อยแต่
เอาถ้าไม่ไปเลยถึงก็เถอะคือมันอยู่ในเขตบ้านเราก็จะไหมเราก็ดีไปถ้าไม่เซ็ตก็จะไหมเออเบิกเขาบอกว่าเซ็ตแล้วถึงไม่ไปถึงมือซูนี้เลยแบบนั้น
อย่างนี้มือจ้าคงไม่ได้ที่นู่นช่วยได้เลยหรอกอ่ะ
ก็ไม่โล
ตัวใหญ่นักไปเด้ง
ก็คือ อยู่ในตอนนี้
ก็ไม่มองแต่อยู่ไหนกันดิ อยู่แถวนี้อยู่ไหนกันดิ
เออถึงอันยาก็คือไปแล้งไอ้เซ็ตที่โรงพักเพราะวันยาคือเราได้ถามกันวันยาทำไมบอกวันยาเซ็ตแล้วเข้าใจไหมถ้าไม่เซ็ตนี่ก็คือเอาเบี้ยไปให้ก็แค่นั้นแหละ
แล้วจากกองมาได้ไงที่เบอร์
แล้วถึงมันเกี่ยวอะไรกับจ่ากองฉันไม่รู้เรื่องเลย
อืม จากกองนายนายบางแก้ว
ก็ไม่มีมัน
เกรู้ไหม
คือเราไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับนายบางแกก็จะไม่ทาเทวันยาพี่สาวก็ไม่เอาเรื่องก็จะไม่ทาเตียวคือเขามาเขาเขามาบอกแล้วอ่ะคือไม่ปลือก็จะไม่คือถ้าเขาบอกวันอย่าเออนะนัดวันมาใช่ไหมเอาเบี้ยไปให้นี่คือเขาไม่ทราบเรื่องอะไรติถึงก็อีโลล่ะ
ไม่ได้มือปลาเล่เรียนนี่ผมก็เลยที่เบอร์
เออซึ่งที่นี่
มาเจอแต่น้ำเลยเจอนี่ ต้องกันได้ออกกับบ้าน
ใคร ซึ่งเราเข้าใจว่าเขามาเขามาเขามาจับเรื่องเออนุกเข้าใจว่าทูไปลักอะไรของใครมาลาว จึงโลกร้อนเลยละไหมถ้าโลถ้าโลแบบนี้ฉันโทรไปท่านหนาชาติเรื่องเนียนฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ใช่ไหมเออค่ายคล้องเอาเบียร์ไปให้คนนี้ก็จะไม่บดคล้องก็ย่างก็ถึงค่ายคล้องเอาเบียร์ไปให้
อ่ะ พอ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 แค่นี้
ถึง
ไม่เร่งไม่เร่งเรื่องนี้ไม่เร่งมันจบไปเดี๋ยวมันต้องเร่งเร่งเรื่อยๆหรอก
การลบมาตาลบมาตา
เดี๋ยวกูให้เร่งไปเร่งก่อนก็อยู่เลยมั้ง
บ่ไม่มีแล้วลบมาตาฉันก็เสียฟันเหมือนกัน
เออแค่นี้แค่นี้แค่นี้ไอ้ไอ้เด็กไอ้เด็กเล่ก่อนเนี่ย
เออ